สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังอยู่กับอิสกิของอีกวันครับ พัฒนาขึ้นแล้วครับเอา อ่า หลัก หลักอะไรวะเนี่ย หลักเขตแดนครับ มาแล้วก็มา ให้มันหนักขึ้นนะโอ้ไถได้ดีด้วยนี่ ไม่ดึงเลยครับ วันนั้นเรามาก็คือมันจะต้านต้านนิดนึงนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ขี้เมาก็ตั้งได้ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกัน อิสกิครับโอ้ ก็ดีกว่า โอ้ดู ก็ไถนาก็ได้ประมาณนี้แหละ ถ้ารถไถนาเดินตามก็ลึกขนาดนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ก็ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนว่า <laughs> ทำไมเขาต้องถ่วงตัวนี้ด้วย น้ำหนักผานมันไม่พอหรือเปล่า ลุงไอ้ไอ้นี่มัน ถ่วงบ่ ให้มันหนักขึ้น โอ้มันเข้าดีเลยเนาะ ฮะ อ๋อผานมันเบา อ๋อ <laughs> อันนั้นไถหมดแล้ว โอ้สุดยอด มาวันนี้ก็ แล้วขี้เมาปรับไหม อ๋อปรับใหม่ด้วยโอ้ อิสกิครับ ที เอส สองสองศูนย์ห้าครับ บอกว่าผานมันเบาครับ ก็เลยต้องถ่วงนิดหน่อย เอ ก็ดัดแปลงกันไปครับท่อไอเสียก็โค้งลง เอ ก็ใส่เกียร์สองนะ ก็ดีกว่ารถไถเดินตามครับ แต่ร้อนนิดหน่อย <laughs> โอ้เร็วเหมือนกันนะ โอ้โห <laughs> ต้องดัดแปลงและประยุกต์ใช้ครับ ฉบับคุณปู่นะ ถือว่าเร็วเหมือนกัน มุมเลี้ยว จะเลี้ยวได้เยอะมากนะ ใส่เกียร์สองป่ะเกียร์สอง เกียร์สองในการขับเคลื่อนครับ อืม โอ้ โอ้คันเร่งอะ เกือบมิดอะ <laughs> แหมก็เข้าลึกเหมือนกันครับประมาณยี่สิบเซนนะ โอ้ รุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันครับ สองสูบ มาแล้วครับเร็วมากนะ ใช้เกียร์สองครับ ในการไถ คุณปู่ฉบับมินิครับอิสกิครับ ล้อหน้าเขาเล็กนิดเดียวครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังครับ เพลาเดียว แหมตรงนี้เร็วมากเลยอ่ะ โอ้ ห้าพันนะ หกพันกับขี้เมาครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับ ตรงไหนที่มันแข็งก็ดีด ดีดออกครับ ใช้หลักเขตแดนครับในการ ถ่วงน้ำหนักให้มันหนักขึ้น กระทัดรัดครับ ที เอส สองสองศูนย์ห้าครับ เกียร์ถอยครับ ปกติคุณปู่นี่ก็อายุอานามก็ หลายสิบปีนะ หรือว่า สิบยี่สิบปีมั้ง <laughs> หรือว่าเยอะกว่านั้น โอ้ โอ้ยโหดเหมือนกันครับ <laughs> ทรมานคุณปู่ไหมเนี่ย หาร่มมาใส่นี่ไถได้ทั้งวันเลยนะ ประหยัดเชื้อเพลิงครับ เก็บด้านข้างก่อนครับ ด้านข้างไถออกแล้วครับก็ไถกลบคืนครับ ท่อไอเสียเขาเท่เหมือนกันนะ <laughs> คว่ำลงครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ